ครับ สวัสดีครับวันนี้ผมวุฒิครับวันนี้ก็มาเก็บบันทึกอีก หนึ่งวันนะฮะของปี 69 ก็สวัสดีปีใหม่เพื่อนๆด้วยนะครับ วันนี้เป็น วันที่ 5 เนาะมกราคม 2569 นะครับขอให้เพื่อนๆทุกคน สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะครับทำทุเรียน ประสบความสำเร็จนะฮะ วันนี้ก็จะมาอัปเดตทุเรียนที่ผม ที่สวนว่าระยะประมาณไหนแล้ว ต้นนี้นี่ผมกระแทกน้ำไปนะ คือไม่ได้กระแทกน้ำเปิดหัวน้ำฮะให้เขาออกนี่ก็แลมีออกเพิ่มมาหน่อยๆแต่ยังไม่เยอะนะยังไม่เยอะ นี่หลังจากเปิดน้ำไปนี่ก็จะมีตุ่มตาที่โคน วันที่5นะฮะอันนี้วันนี้ที่5นี่เริ่มใสๆอันนี้เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว มันก็จะมีมาบ้าง แต่ก็ยังไม่เยอะยังไม่ทุกกิ่ง นะแต่ว่าเอาจริงๆมันก็มี พอต้นแล้วฮะมันก็มี2รุ่นเนี่ย2รุ่นแล้วก็รุ่นหลัง3รุ่นถ้าไว้แค่นี้ก็พอต้นแล้ว ต้นนี้ปีที่แล้วมันดกอยู่นะ แต่ปีนี้ ก็ยังเนี่ย อันไหนที่ เดี๋ยวแต่นี่เดี๋ยวจะเอาออกอยู่เดี๋ยวจะมี2รุ่นนะฮะ2รุ่นเดี๋ยวดูรุ่นพี่ถ้ามันติดก็ รุ่นน้องนี่ก็จะเอาออกเหมือนกันนะรุ่นที่ออกมา แต่ถ้าไม่ติดก็เอารุ่น พี่ไว้ฮะ วันนี้ก็มาอัปเดตในแนวทางของผมก็จะทำ ในรูปแบบไม่พ่นยาฆ่าแมลงเหมือนเดิมนะแล้วทุเรียนผมไม่ได้ทำสารนะฮะแล้วก็ทำปุ๋ยใช้เอง ทำปุ๋ยหมัก มูลวัวบกผสมปุ๋ย NPK ฮะลงทางดินแล้วก็ ผสมพ่นทางใบฮะ ต้นนี้ก็เนี่ยพอต้นแล้วฮะมี2รุ่น2รุ่นฮะรุ่นนี้จะน้อยรุ่นมะเขือพวงใหญ่น้อยแล้วจะมีรุ่น นี่เยอะมาก เดี๋ยวต้องตีปลายกิ่งออกนะฮะ นี่ฮะเยอะมากเลย ก็เป็นระยะนี้แล้วฮะนี่ เป็นระยะมาแว้งมะเขือพวงเล็กอะไรเนี่ย เยอะมาก ออกยันปลายกิ่ง <laughs> นี่ครับ ปีนี้ก็เยอะหน่อย อันนี้ก็ออก นี่ก็เพิ่งให้น้ำตอนนี้ให้น้ำแนวทางการให้น้ำของปีนี้ก็จะประมาณ3วัน ครั้งประมาณ40นาทีแต่ก็จะค่อยๆเพิ่มเป็น50เพราะตอนนี้มันมี คือมันมีรุ่นนี้อยู่ผมก็เลยให้ยังไม่เยอะเท่าไหร่รุ่นนี้ รุ่นหางแย้กำลังไหม้ ต้นนี้ก็น่าจะติดแล้วแหละแต่เดี๋ยวก็ต้องแต่งออกเนี่ย ประมาณนี้ ต้นนี้มีรุ่นนี้อยู่พอต้น นะเนี่ย ก็มีอยู่พอต้นอยู่แล้วก็ยังมีรุ่นน้องออกมาอีก ก็คือ มาแหวงออกมาอีกก็เดี๋ยวจะต้องเอาออกแล้วเนี่ย หนามเริ่มกลางแล้วขนเริ่มกลางแล้วให้น้ำไป2รอบ3รอบแล้วครับนี่ มันก็จะมีรุ่นนี้กำลังบาน อันนี้เป็น หลงรับลินรับแร่ฮะที่เป็นรูปมะเฟืองนี่ประมาณนี้ เป็นลินรับแร่นี่ อันนี้กำลังบานอีก ทีนี้ไม่เก็บบันทึกในแนวทางที่เรา ตัดหญ้านะเราตัดหญ้า ประมาณนี้ แล้วก็ไว้หญ้าตัดหญ้าทีเดียวแล้วก็ไว้หญ้าหญ้าก็จะเขียวอยู่ประมาณนี้เลย นี่ก็จะเป็นรุ่นนี้นี่รุ่นนี้จะเยอะทั้งสวนเลย เป็นราวไปเลย นี่รุ่นนี้เยอะหน่อย เป็นรุ่นเช้าเขาหน่อยแต่ก็จะมี โน่นจะมีอยู่2 เม็ดรุ่นแรกของเขาที่ออกมา กำลังขึ้นเกล็ดนะฮะไม่รู้จะติดหรือเปล่า แต่รุ่นนี้เยอะ เนี่ยกำลังออกอีกก็ให้น้ำ3 วันครั้ง3 วันครั้งอยู่ ไม่ได้ดันน้ำทุกวันแต่ก็จะมีฟอ บ้างอะไรบ้างก็ตัวปล่อยเข้าไปนะเพราะมันเยอะอยู่เนี่ยมันเยอะอยู่ อันไหนขึ้นไม่ทันเขาก็ฟอ นี่ต้นนี้ก็กำลังมา นี่กำลังมาก็จะตอนแรกก็นิ่งๆอยู่เหมือนกันนี่ก็โผล่มาแล้ว อัดน้ำเข้าไปก็โผล่มาแล้ว น้ำสำคัญที่สุดนะในการออกดอก สารอาหารก็อยู่ที่เราสะสมมาที่แรกเนี่ยก็พออยู่ อันนี้กิ่งล่างไม่ค่อยเท่าไหร่ก็ดันน้ำไป ก็ยังมีเวลาอยู่ฮะแล้วลม ยังโศกลมยังโชยอยู่เนี่ยก็พอแล้ว ตอนนี้ก็กำลังมาตอนนี้ก็ดันน้ำ นี่กำลังมา หลายรุ่นมาก <laughs> รุ่นนี้ก็มี <laughs> ก็จะเป็นรุ่นนี้เครือพวง แล้วก็ เนี่ย รุ่นนี้กำลังมาอีก ปึ๊บเลย โอ้ ต้นนี้ กระดองกระเด้ง ก็มาแล้วเหมือนกันนะฮะก็ มาเป็นรุ่นนี้เหมือนกันนี่ แล้วก็ด้านบนก็กำลังมานะ ด้านบนก็มีมายาวแล้วเหมือนกัน แต่ยังมาไม่ค่อยเยอะต้นนี้นะบ่อน้ำน่าจะน้อยผมใช้บ่อน้ำบ่อเดียวแต่ต้องขยับไปบ่อโน้น ต่อให้มันไปทางโน้นนิดนึงฮะอันนี้ เพราะซีกนี้ น้ำไม่ค่อยถึงก็เลย ฝั่งนู้นยังไม่ค่อยมาเท่าไหร่เดี๋ยววันนี้จะ นั่นช่วยละ ต้นนี้ก็ สภาพสโลสเลแต่ก็มีดอกอยู่2-3 ดอก ก็ปล่อยเขาไปนะ ต้นนี้มันไม่ ได้ กิ่งมันน้อยไม่ได้สมบูรณ์มา ไม่ดอกเลยโอ้กิ่งนี้มาเต็มเลยเหมือนกันเนี่ยเลยกำลังออกมาอีกปุ๊บๆเลยกิ่งนี้ในโคนต้นแล้วก็ตรงนี้ ก็จะออกมากิ่งเดียวนะ ต้นนี้ออกมากิ่งเดียว <laughs> เฮ้ย2 กิ่งนี่อีกเนี่ย ก็จะมีอยู่แล้วก็ต้นนี้ ก็พึบเลยนี่กิ่งล่างก็มีออก นี่ฮะกิ่งล่างติดดินอย่างนี้เลยก็ออก ด้านบนก็เดี๋ยวต้องตีทิ้ง นี่ฮะเยอะมาก โอ้ต้องไปปลายกิ่งทั้งนู้นเลย เนี่ยนี่ออกปลายกิ่งเลย ทีนี้ก็เก็บบันทึกไว้ด้วยว่าเป็นเก็บบันทึกแนวทางด้วยการทำแบบนี้ถามว่าออกดอกไหมออกดอกได้นี่ฮะออกดอกได้ ออกดอกได้แล้วออกดอกได้ดีด้วยถ้าเราสะสมอาหารเพียงพอนะออกได้ดีด้วย แต่ ตัว ทองลิงจงยังไม่ออกตอนนี้อัดน้ำอย่างเดียวเลยอัดน้ำบ่อยๆ ตอนนี้อาจจะต้องให้น้ำเกือบทุกวันวันละชั่วโมงให้เขาออกให้ได้ไม่ออกก็ออกใบ สองอย่างเพราะว่าอาหารแล้วมันไม่พอผมไม่ได้เติมเท่าไหร่ด้วยทองลิงจง อันนี้เป็นหมอนทองนี่ออกแบบ กิ่งไม่มีไอ้ใบไม่มีไหมโล่งเลย แต่เดี๋ยวเราก็เดินปุ๋ยทางดินตอนนี้ผมเดินทุกรอบน้ำ ให้น้ำทีมผมก็จะเดินปุ๋ยผมก็จะเดินปุ๋ยของผม นี่ นะโอ้ ต้นนี้โดยรวมอยู่ประมาณนี้สวนโดยรวมประมาณนี้ละ สภาพสวนเนี่ยใบก็ มันแล้ว ใบมันแล้ว โดยรวมแล้วประมาณนี้แล้ว เนี่ย ใบเป็นไม่ฝาดเป็นอะไรมาใบน้อย ทุเรียนใบเดียวใบครึ่งก็ออกดอกได้แล้วเราก็มา สะสมอาหารทำใบเลี้ยงต้นเนี่ยอันนี้ตัดยอดไปแล้วแล้วก็เพิ่งจะฟื้น ก็ฟื้นมา แล้วก็เริ่มมีดอกแบบ พึบเลยอลังการงานสร้างเลย ทุกกิ่งเลยดูสิอันนี้ ดอกแบบ โอ้โห ตรึมฮะ นี่ ใส่กิ่งโดนแดดด้วยออกดอกดีมากนี่ ก็ออกเกือบ โซนนี้ออกเกือบทุกต้นแต่ว่า มันออกแบบคือจะมีออกไม่ดีอยู่แค่ 4-5 ต้นที่เหลือก็ ออก ต้องตีออกต้องตีปลายกิ่งออก คือมันเยอะเกิน เราก็ต้องรูดอย่างนี้ออกเนี่ยกิ่งเล็กๆอย่างเงี้ยมันไว้ได้ไม่กี่ลูกเนี่ยเราก็ต้องเอาออกบ้าง แต่ถ้าไว้ได้ก็คือกิ่งเขาก็ตายเราก็จัดสรรได้แต่กิ่งไหนเราไม่อยากเอาไว้เราก็ เราไม่อยากเอากิ่งไว้แล้วก็ไว้ลูกได้กิ่งเขาแห้งตายไปเองเราไม่ต้องไปแต่งยังได้ลูกขาย แต่เดี๋ยวต้องเอาออกมันไม่ได้ไว้หมดนี่นะ นี่ยังไม่ได้ทำนะ ยังตีออกข้างบนต้องตีออกเยอะเกิน ถ้ามันติดด้านบนนะเราก็ต้องต่อไม้ไผ่โยงนะอันนี้เป็นแนวทางที่ผมทำนะต่อไม้ไผ่มัดครึ่งต้นแล้วก็ มัดเชือกด้านบนไว้แล้วก็มาโยงกิ่งพวกนี้นะก็เป็นแนวทาง อันนี้ก็ใส่ปุ๋ยสูตรเสมออยู่ฮะสูตรเสมอ ก็เป็นแนวทางที่ผมทำหมักกับมูลวัวนะ คืออันนี้หมักกับมูลวัวหมดเลยฮะที่ใส่สูตรเสมอ ใบก็ประมาณนี้นี่ใบไม่ได้พ่นยาเนี่ยก็มีใบทุเรียนก็มีอันนี้ใบเก่าก็มี นะแต่ใบที่ออกมาใหม่ก็จะ เนี่ยหญ้าก็พึบเลยประมาณนี้ใบก็ นี่ฮะ สภาพ ใบแค่นี้ ใบไม่ได้เยอะฮะ แต่ดอกเยอะกว่าใบแล้ว เนี่ยเดี๋ยวรวมใบทั้งสวนก็ประมาณนี้อันนี้เป็น คราบดำๆนี่ก็จะเกิดจากตัว เพี้ยไก่แจ้เราก็จะทำอยู่ประมาณนี้ โดยรวมอันนี้ตายไปแล้วปลูกใหม่อันนี้เป็น ทองบางสะพาน ตอนนี้เปิดน้ำให้ ตัวทองลิงจงอยู่ นี่ทองลิงจงแล้วก็ยังมีหมอนแซมหมอนออกแล้วต้นใหม่ของหมอนก็ออกดอกแล้วเหมือนกันต้นนั้นออกแล้ว ไอ้ตัวนี้ทองลิงจงยังไม่ออกนะ อันนี้อยู่กับ ทองหลางทองหลางนี่ต้นเข้าบ้านแล้ว เดี๋ยวต้องแต่งกิ่งแล้ว <laughs> นะฮะ ทองหลางต้นประมาณนี้ ทองหลางน้ำ ไม่มีหนามไม่มีก้านนะไม่มีก้านตรงก้านแดงคือทองหลางเลยผมไม่ได้ซีเรียสอะไรไอเนี่ยที่ผมเอามาใช้ทำเป็นน้ำหมักของผมอะทองหลางเนี่ยทองหลางน้ำเนี่ยฮะ ไม่ต้องการแดงก้านขาวก้านเขียวก้านขาวแล้ว ทำทุเรียนออกดอกได้นะฮะ ไม่ต้องไปซีเรียสก็มีก้านดงก้านแดงก้านขาวนี่ ตัวนี้ออกแล้วออกดอกแล้วตัวนี้ยังเล็กไปหน่อย อันนี้ยังอันนี้ทองตรงนี่ผมดื้อมาก อัดน้ำทุกวันแล้วก็อ่อยปุ๋ยดูสิจะออกไหม ไม่ออกก็ไม่ออก <laughs> ทำอะไรไม่ได้ ปีหน้าไม่ออกจริงโฉบสารไปเลยนะฮะ ปีหน้าถ้าไม่ออกโฉบสารแล้วฮะทองจงนี่จะลองเขาดูเข้ามั่งทำออกยากออกเย็นก็ ดูต้นขนาดนี้ยังไม่มีกระดุกกระดิกเลย กิ่งแบบแต่ว่าผมเติมทางดินน้อยด้วยเรื่องของเรื่อง มันก็เลยน่าจะสะสมอาหารไม่เพียงพอนะเพราะว่ากะไม่ได้ยัง กะจะให้เขาสอนออกปีแรกไม่ออกไม่ออกเองครับปีหน้าต้องทำแล้วแหละ ปีนี้ไม่น่าจะทันหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวลองดูนะถ้าทันก็ เปิดน้ำมาอย่างนี้ถ้าทันก็ทันนะฮะนี่ทองจงอันนี้ทองหลาง โอ้ใหญ่เร็วจริงทองหลางนี่ตัดไปแล้วนะ นี่ผมตัดไปแล้วนะฮะแล้วก็นี่ แต่งให้อยู่ตรงกลางเดี๋ยวเอาอะไรมาเกาะเอา ทองหลางฮะ เดี๋ยวมันพอมันบังร่มเนี่ยก็มีทิ้งเหมือนกันมีทิ้งกิ่งเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราต้องตัดแล้วก็ให้ก็อยู่ในระยะ3 เมตรหรือ2 เมตรพอแค่นั้นพอฮะอยู่ระหว่างกลางร่อง ทุเรียนของผมระยะ9x3นะตรงนี้จริงๆมันใส่ทุเรียนได้อีกต้นเลยเนี่ยถ้ามันไม่ work ไอตัวนี้ไม่ work เนี่ยอาจจะต้องเอา ดินมากองๆแล้วก็ เอาหมอนทองใส่ดีกว่า <laughs> หมอนทองเลยทำง่ายออกดอกง่ายทองตรงเลยยาก แต่ถ้าอยู่ไปแล้วก็อยู่ไปนะถ้ามันไม่ได้เดี๋ยวผมใส่แซมเดี๋ยวอันนี้วางแผนในอนาคตนะฮะ ทำแบบระยะถี่ๆไปเลยดูมันยังไง แต่มันก็ออกดอกได้นี่ระยะถี่ของผม ระยะ6x6นะอันนี้ก็ใช้เครื่องตัดหญ้าเดินตัดหญ้าไป รถไถเดินตาม เนี่ยระยะ6x6ก็อยู่ประมาณเนี้ยไม่โตเท่าไหร่ ก็ออกดอก ได้ตลอด มีลูกให้ตลอดแต่ปีนี้น่าจะดกทุกปี ก็มาเก็บบันทึกไว้วันที่ 5 มกราคมก็ทำทุเรียนในแนวทาง ที่สามารถจะทำปุ๋ยใช้เองได้โดยที่เราไม่ต้องไปพึ่งพา ฮอร์โมนตามท้องตลาดทั่วไป เราก็มาหมักเองอะไรเองใช้ได้ไหมปุ๋ยเม็ด เรามาละลายน้ำได้แต่ก็ต้องใช้ปุ๋ยเกล็ดช่วยฮะ ตรงนี้ เป็นแนวทางที่ทำนะฮะ ดอกก็ได้ พึบทุกต้นนะฮะนี่ อยู่ประมาณนี้ ระยะนี้ ถือว่าเร็วกว่าทุกปีด้วย ปกตินี่มกราเนี่ยถึงจะเริ่มเห็นดอกแบบ ดอกประมาณนี้ นี่ดอกประมาณนี้มกราที่ 1แต่อันนี้มันยาวออกมาหมดแล้วก็ถือว่าโอเคอยู่ ทีนี้ก็มาเก็บเป็นแนวทางให้ เพื่อนๆมั่นใจว่าไอ้สิ่งที่ผมทำลงไปเนี่ยศึกษาเนี่ยแล้วก็ เป็นแนวทางที่ผมทำลงไปในช่องเนี่ยมันสามารถจะทำให้ มีผลผลิตแต่ยังขายไม่ได้เพราะยังแค่เป็นแค่ดอก สุดท้ายจะขายได้คือ ตัดลงมาจากต้นเป็นลูกที่แกะเนื้อแล้วนั้นน่ะ ถึงจะมั่นใจแล้วว่าเราเดินมาทางเนี้ย มันทำได้ 100% ตอนนี้ทำให้ออกดอกได้พรึบแล้วนะ เหลือแค่ทำให้เขาอยู่แล้วก็ให้เนื้อดีรสชาติดีกับสภาพต้นที่แลดูว่าโทรมแต่เราเติมธาตุอาหารทางดินตลอด นะฮะเราไม่ได้เน้นเรื่องใบ 1 2 3 4 5 เรามองว่าธาตุอาหารที่มันมีอยู่ในดินเนี่ยต้นมันเอาไปเก็บ เอาไปเทคเอาอะไรเงี้ยแล้วแต่เขาจะไปสร้างใบตอนไหนหรืออะไรยังไงเนี่ยผมว่าเขาเพียงพอ เพราะนั้นทุเรียนผมเนี่ยไม่ได้มีใบ 1ใบ 2ใบ 3มีแต่ว่าดินสมบูรณ์ มีที่อยู่มีจุลินทรีย์มีธาตุอาหารที่เพียงพอแล้วก็มีระบบน้ำที่ดีแค่นั้นเองฮะก็ไม่ได้มีอะไรระบบน้ำก็เป็นระบบน้ำปกติ นะของผมน้ำมันเยอะผมก็เลยไม่ได้ซีเรียส เรื่องหัวน้ำปั๊มผมก็ใช้แค่2แรงนะทุเรียน100 กว่าต้นแต่ว่าทำประตูเอา ทำประตูเปิดเอาประตูละ 40-50 ต้น60 ต้น วันหนึ่งก็ให้เสร็จนะถ้าเอาจริงก็มีแค่นี้ก็พอ เพราะไม่ได้เยอะมากนะก็ มาเก็บเป็นแนวทาง ที่ ทำออกมาแล้วถือว่า ยังไม่ได้ประสบความสำเร็จ 100% เพราะมันยังไม่ได้ออกลูกมันยังไม่ได้เก็บลูกตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอน กำลังผลิต ออกดอกออกอะไรแล้วก็เริ่มมีขึ้นเกล็ดบ้างมีบานบ้างอะไรบ้างนะแล้วก็ กำลังจะออกอีกก็มีโอ้โหนี่มันก็ อาบน้ำเยอะมันกำลังจะเดินออกกำลังจะเดินอย่างนี้ แต่ไม่เอาละนี่รูดทิ้งละ <laughs> ก็ประมาณนี้ฮะฝากอย่าลืมติดตามนะครับถ้าสนใจในแนวทางผม เข้าไปดูในช่องแล้วกันผมมีทำไว้ให้หมดแล้ว ผมไม่ค่อยตอบอะไรใครเท่าไหร่เพราะว่า ผมอยากให้ทุกคนที่สนใจจริงเข้าไปดูแล้วก็ไปทำเองแล้วไปคิดเอง ไปคิดในแนวทางที่ผมวางไว้แค่นั้นเองว่ามันเป็นไปได้ไหมไอ้สิ่งที่ผมพูดเนี่ย มัน มันทำออกมาได้ไหมแต่ผมพูดแล้วผมทำแค่นั้นเอง ผมทำให้เหมือนชาวบ้านผมทำทุเรียนไม่พ่นยาฆ่าแมลงผมทำทุเรียนไม่ได้ทำสาร ผมทำทุเรียนเมื่อก่อนอินทรีย์ 100% เลยไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีแต่ตอนนี้เราใช้ปุ๋ย NPK ลงมาทางดินให้ครบแค่นั้นเอง แล้วเราก็เลี้ยงหญ้าเราก็ไม่ได้เปิดหญ้าให้โล่งไม่ได้ฝาดโคนให้เตียน ไม่ได้ทำอะไรทุกอย่างที่เขาว่าแต่ผมว่าผมสราวุธเนี่ยผมว่าแล้วผมทำ นะสิ่งที่คนอื่นเขาว่าเนี่ยผมทำทุกอย่างอยากรู้ว่ามันจริงอย่างที่เขาว่าไหมไม่ใช่ว่าเขาว่ามาแต่เราไม่ได้ทำไอ้ดูเขาว่ามาอย่างงู้นอย่างนี้สุดท้ายเนี่ยอยู่ที่เราจะทำ ตามเขาหรือว่าเราจะเรียนรู้ศึกษาดูสิ่งที่เขาว่ามาเนี่ยมันจริงไหมสุดท้ายเนี่ยผมก็ทำในแนวทางของผมนี่แหละออกมาแล้วก็อยากให้เพื่อนๆเห็นในแต่ละปีเมื่อก่อนอาจจะไม่ได้เท่านี้แต่ว่าปีนี้ผมภูมิใจมากที่ทำออกมาได้ขนาดนี้ นะฮะปีหน้าถ้า เราเตรียมอาหารให้เพียงพออาจจะออก ได้รุ่นแรกเหมือนทุเรียนทำสาร เพราะมันก็มีออกมาเนี่ยอยู่ 2-3 ต้น มันก็ออกอย่างนี้คือเกือบทุกปีแหละออก 2-3 ต้นแต่ว่าไม่เยอะแต่ปีนี้ไรจะติดดี นะแต่ว่าเดี๋ยวต้องดูปีหน้านะฮะ ปีหน้าว่าถ้าเราเตรียม มาตั้งแต่เริ่มเลยเดี๋ยวตัดผลผลิตปุ๊บ ลุยเลยเรามีทุนแล้วเราก็ลุยปุ๊บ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  ไปเลยแล้วเดี๋ยวดูมันจะออกได้ไหมถ้าออกได้ก็ถือว่า เป็นแนวทางที่ เพื่อนๆเอาไปทำได้เลยเพราะทุกอย่างที่ผมพยายามศึกษาและพยายามทำเนี่ย คือเราซื้อจากท้องตลาดแล้วมาประยุกต์ทำเอาเองไม่ต้องไปมีสูตรอะไรมากมายไม่ต้องไปแสวงหาสิ่งวิเศษเอามาผสม มันมีอยู่ในท้องตลาดทุกตัวแล้วเราแค่รู้จักเอามาหมักเอามาทำเอามาเลี้ยงจุลินทรีย์เราเข้าใจจุลินทรีย์แล้วก็ไม่ต้องไปสนใจเรื่องจุลินทรีย์ทั่วไปจุลินทรีย์ก็มีอยู่ในพื้นถิ่นของเราอยู่แล้วไม่ต้องไปสรรหาซื้อมาเราทำอะไรได้ก็เอาตรงนั้นมาต่อยอดแค่นั้นเองผมพยายามทำทุกอย่างเนี่ยให้เพื่อนทุกคนที่ติดตามจริงๆ สามารถจะซื้อและมาทำและลดต้นทุนได้จริงนะ แต่ของผมมันมีปัจจัยอยู่อย่างนึงคือขี้วัวเป็นหลักแค่นั้นเอง นะฮะขี้วัวเป็นหลักเพราะว่าถ้าทุกคนทำเยอะๆเนี่ยขี้วัวพอหรือเปล่าไม่รู้พอขี้วัวไม่พอแพงขึ้นอีกเอา <laughs> ไม่มีอะไรเลยขี้วัวเป็นหลักเลยฮะตรงนั้นก็คือถ้าไม่มีขี้วัวจริงๆเนี่ยก็คือหญ้าอะไรพวกนี้แหละ ทองหลางเนี่ยก็ตัดใส่อะไรได้ฮะก็เป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้ฮะ ก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับอันนี้เป็นแนวทางที่เก็บบันทึก หลังๆนี้ผมจะทำแบบเก็บบันทึกเป็นข้อมูลไว้แต่ละปีแล้วกันนะฮะแต่จะยาวบ้างสั้นบ้างมีประโยชน์บ้างไม่มีประโยชน์บ้างอยู่ที่เพื่อนๆนะฮะถ้าเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่อาจจะไม่รู้จักผมนะเพราะผมไม่ค่อยได้ทำลง ช่อง ผมหายไปเป็นปีกับ2ปีเพราะว่าปีนี้ผมขอเรียนรู้เดินแล้วไม่ทำคลิปเราคิดอะไรได้มากมายแล้วเราทำ มีเวลาให้ต้นไม้ได้เยอะแล้วเราเรียนรู้เขาจนกระทั่งเขาออกมาขนาดนี้เนี่ย เราเลยมั่นใจแล้วว่าสิ่งที่เราทำเนี่ย โอเคแต่ช่วงที่ทำคลิปนี่มันแทบแบบไม่มีเวลามาศึกษาจริงจัง แล้วก็ไม่ได้มาเรียนคือเรารู้แหละแต่เราไม่มีเวลาลงมือทำจริงจังมันเลยออกมาไม่ดีแต่ณวันเนี้ย เราทำเต็มที่แล้วละผลมันเริ่มออกมาแล้วเราค่อยมาออกมาถ่ายทอดดีกว่าตรงนี้ส่วนหนึ่งที่อันนี้ ในช่องผมเนี่ยทุกอย่างเนี่ยผมอยากให้เพื่อน หาซื้อตามท้องตลาดใกล้บ้านเอามาทำเองได้นะในช่องผมแค่นั้นเองแต่ผมไม่ได้มีคลิปสอน อะไรมากมายมันก็มีแต่ว่าจริงๆมันสอนทำได้หมดแหละทุกอย่างคือมีอยู่ในนี้หมดแล้ว เพื่อนๆไปดูไปแกะดูเอานะผมก็พูดไปหมดแล้วแล้วก็ บางครั้งผมก็พูดให้เพื่อนๆคิดในแต่ละคลิปบางครั้งผมก็บอกไปเลยนะ แล้วแต่อันนี้เป็นสไตล์ของผมเป็นแนวทางของผมผมก็เป็นสไตล์นี้แหละใครจะตามไม่ตามไม่ว่ากัน ผมเป็นสไตล์ของผมอย่างนี้เป็นตัวตนของผมนะ ผมเรียวๆผมไม่เคยสนใจทำคลิปแทบไม่เคยตัดต่อเลย เป็นยังไงก็ลงอย่างนั้นนะถ่ายยังไงก็ลงอย่างนั้นนึกอะไรก็พูดได้ไม่มีสคริปต์พูดออกมาแล้วก็ประสบการณ์คือตามแนวทางเพราะว่าอะไรผมเดินทางในแนวทาง อินทรีย์มาผมทำทุเรียนมาเกือบ10 ปีเนี่ยไม่พ่นยาแม้แต่ปีเดียวทำไมทำได้นะเพราะนั้นแล้วแต่เพื่อนจะว่ายังไงก็แล้วแต่แต่เราทำได้มันไม่ใช่แค่ทุเรียนอย่างเดียว ผมทำทุกอย่างลำไยนี่ก็ออกดอกลำไยผมก็ไม่ได้พ่นยาทั้งสวนทั้งแปลงที่ผมอยู่ไม่ได้พ่นยาฆ่าแมลงเลย มีเก็บขาย นะแต่อาจจะ สวยไม่สวยแล้วแต่เพื่อนๆแต่ทุเรียนผม แทบไม่มีราดำ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมทุเรียนไม่พ่นยาไม่มีราดำแต่ทุเรียนพ่นยามีราดำ <laughs> ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ